สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครดูอยู่บ้าง ตอนนี้พี่โออยู่ที่โรงหนังแฟชั่นไอแลนด์ครับกำลังจะมาดูเรื่องหอแต๋วแตกพจมานสว่างคาตา ก็ไลฟ์นี้จะเป็นช่วงๆนะครับสำหรับคนที่มาดูทีหลังพี่โอก็จะไลฟ์ต่อกันไปเรื่อยๆ น้องฟิลสวัสดีครับ น้องฟิลกับน้องเช็คนะครับ มาดูคนแรกพี่โออยู่ที่โรงหนังแล้วครับ โรงหนังเมเจอร์ซิเนเพล็กซ์แฟชั่นไอแลนด์ครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋วนี่นี่คือตู้ขายตั๋ว อืม น้องเช็ค น้องเช็คมาพอดีเลยนะครับ พี่โอกำลังจะหยิบบัตร M-Pass ออกมาแล้ว สวัสดีครับน้องเปตอง พี่โอกำลังจะดูหนังครับ เดี๋ยวดูหนังจบเราก็มาคุยกันต่อสดๆนะครับ ดูซิว่าเราจะดูได้ไหม ถ้าดูไม่ได้ก็จบกันเท่านี้ อ้าวไม่ใช่ พจมานสว่างคาตาเลือกเลย รอบ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาคนยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับ เราก็เลือกเบอร์ เก้า เอฟ เก้า M-Pass อืมรูดเลยครับ ยืนยันนะครับ จองที่นั่ง และ และยังไง ทำไมมันใช้ไม่ได้ล่ะ M-Pass ยังใช้ไม่ได้เหรอครับ
ครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวรบกวนมันไลฟ์สดไม่ได้นะครับ
อะไรนะครับ
มันไลฟ์สดไม่ได้นะครับ
อ๋อครับ เมเจอร์รัชโยธิน สุขุมวิท เอสพลานาดรัชดา เอสพลานาดแคราย แล้วก็เมเจอร์รังสิตนะครับห้าสาขานั้นเขาพร้อมบริการ แต่ว่าสาขาอื่นเขาเพิ่งจะเริ่มเปิดกันวันนี้เอง เขาบอกว่ามันข้อมูลมันจะอัปเดตประมาณ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวให้พี่โอรออีกประมาณ สิบ นาที แต่ว่าก็น่าจะทันดูหนังอยู่นะครับ เมื่อกี้น้องมิ้น น้องเช็ค น้องฟิล น้องเปตอง เดี๋ยวพี่โอไลฟ์อีกทีหลังจากดูหนังนะครับ ตอนนี้ภาพตัดเลย